สวัสดีครับ เรามาเจอกับน้องเบอร์ 2ค่ำคืนนี้เขามีงานอะไรกันครับ
เป็นงานบอลลูนนะคะ แล้วก็
ครับผม
จะมีประกวดเวที miss queen ตราดค่ะข้อ2
คืนนี้เป็นค่ำคืนสุดท้ายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่แสดงว่าประกวดเวทีวันสุดท้ายนี่คือเซอร์ไพรส์เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
โอเคอ่ะงั้นขอเชิญชวนพี่น้องชาวตราดกับใกล้เคียงหน่อย
ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดตราดนะคะ ร่วมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับน้องแน็กกี้เบอร์2นะคะ ผู้เข้าประกวด miss teen ตราด ปิยพัฒน์ทีงามค่ะ
งานเริ่มประมาณประกวดประมาณกี่ทุ่มครับ
ขึ้นเวที1 ทุ่มตรงค่ะ
1 ทุ่มตรงนะครับ วิดีโอนะครับ ครับเรามาเจอน้องเบอร์8นะครับ เบอร์8นะครับ ขอเชิญชวนชาวตราดหน่อยแล้วคืนสุดท้ายละ
ค่ะวันนี้นะคะงานของนะคะโรตารี่นะคะท่าเรือตราดนะคะ วันนี้นะคะมาชมบอลลูนสวยๆมาช็อปอาหารอร่อยนะคะ ที่นี่ได้เลยและมีการประกวด transgender ด้วยนะคะ เป็นการประกวดสาวประเภท2นะคะ มาชมพวกหนูกันได้นะรับรองเลยค่ะว่าวันนี้เรามีโชว์ talent ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าได้กินอาหารอร่อย ได้ชมบอลลูนสวยๆรวมถึงได้อุดหนุนสินค้าจากพ่อค้าแม่ค้าชาวจังหวัดตราดด้วยนะคะ วันนี้ฝากเป็นกำลังใจให้หนูและเพื่อนๆด้วยนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
บ๊ายบายค่ะ
นะฮะ ทักทายครับทักทายมีเรามาเจอน้องเบอร์6กับน้องเบอร์4ทักทายหน่อยแล้ว มีอะไรฝากถึงชาวตราดหน่อยเบอร์6ก่อนเบอร์6ก่อน
ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้ด้วยนะคะ
ครับผมน้องเบอร์4ฝากหน่อยแล้ว
ก็ยังไงก็ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยนะคะ เป็นลูกหลานชาวสวนเหมือนจังหวัดตราดค่ะ
ครับผม ขอบคุณมากครับ เรามาเจอน้องเบอร์11กับน้องเบอร์7นะฮะเดี๋ยวเราไปทักทายกันนะมีอะไรฝากถึงเพื่อนๆชาวตราดบ้างครับครับคืนนี้
ฝากพ่อแม่พี่น้องชาวตราดทุกคนทุกท่านร่วมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับน้องนาเดียหมายเลข11ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ
ครับ มีอะไรฝากถึงพี่น้องชาวตราดบ้างครับ
เป็นแรงเชียร์แรงใจให้หนูด้วยนะคะ น้องเอ็มเจวีรวรรณาทวาเลศหมายเลข7ค่ะ
หมายเลข3คุณพิชยนันท์บุญสงเคราะห์น้องครีม ครูไตเติ้ลวนสจันทบุรี คุณดุลแต่งกับบังปังจะตาย ค่ายนางงามมงทองส่งเข้าประกวดค่ะ คติประจำใจ It's never too late to start again นะคะ ไม่มีอะไรสายเกินไปที่จะเริ่มต้น หมายเลข 4 ค่ะ นางสาวปุญยิสากอเซม น้องบลีสค่ะ บริษัทคริสตี้เบลและ BN Clinic ส่งเข้าประกวด การมีเป้าหมายที่ชัดเจนคือจุดเริ่มต้นของทุกความสำเร็จ หมายเลข 5 คุณป ธมารตีถือกระบี่มากับพระค่ะ น้องตราตรึง ชมรมสัปเหร่อจังหวัดตราดส่งเข้าประกวดค่ะ ความพยายามไม่เคยทรยศใคร แต่เราชอบทรยศความพยายามนะคะ หมายเลข 6 ค่ะ คุณสิริโสภา ชิริตานนท์ค่ะ น้องพาตี ไม่มีคำว่าทำไม่ได้ ถ้ายังไม่ได้ลงมือทำนะคะ หมายเลข 7 ค่ะ คุณวีรวรรณ ทวาเรศ น้องเอ็มเจ บ้านปราณสีรีสอร์ทจังหวัดตราดส่งเข้าประกวดค่ะ เมื่อมีโอกาสใดก็ตามเข้ามาจงอย่าปฏิเสธ ถึงสุดท้ายจะล้มเหลว แต่มันก็คือประสบการณ์ หมายเลข 8 คุณทักษอร งามเนตร น้องลูกแก้ว ทำในทุกๆวันให้ดีที่สุดค่ะ หมายเลข 9 คุณนันทการ เลี้ยวสูง น้องโคนัน คุณลิตเติ้ลเบิร์ดเมคอัพส่งเข้าประกวด อยากทำแล้วได้ลอง ดีกว่าอยากลองแล้วไม่ได้ทำค่ะ หมายเลข 10 คุณวรุธยา ลียาพันกุล น้องลูกพีช อย่าเพิ่งท้อแท้ในสิ่งที่ยังไม่พยายาม และอย่าเพิ่งหมดหวังในสิ่งที่ยังไม่เริ่มต้น หมายเลข 11 คุณชุติการ ขวีวงศ์ น้องนาเดีย บ้านดาวพลอยประพัฒน์ส่งเข้าประกวดค่ะ จงเชื่อมั่นและศรัทธาในสิ่งที่ตัวเองรัก จงพร้อมที่จะพัฒนาตัวเอง และเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อสังคม และอย่าอายค่ะว่าเรามาจากที่ไหน สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต จงเชื่อมั่นในตัวเอง และรักในตัวเองให้มากที่สุด หมายเลข 12 คุณชนันทิดา วีรชาพัฒนากุล น้องลูกแบด อย่าเก็บอดีตมาทำร้ายตนเอง แต่จงหัดที่จะเรียนรู้จากมัน หมายเลข 13 คุณคณิการสมบัติพิพัฒนกุล ขนมเปียกปูน บ้านนางละครส่งเข้าประกวดค่ะ จงทำวันนี้ให้ดีที่สุด 4 คุณแก้วกัลยาชื่นอารมณ์ น้องสกาย จงทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพื่อตัวเราเอง คนที่เรารักและคนที่อยู่รอบกายเรา 5 คุณรุ่งระวีศรีโสภาน้องเต้เต้ค่ะ เจ้าสาวบิวตี้ หมายเลข 3 คุณพิชยนันท์บุญสงเคราะห์น้องครีม ครูไตเติ้ลวนสจันทบุรี คุณดุลแต่งกับปัง ปังจะตาย ค่ายนางงามมงทองส่งเข้าประกวดค่ะ คติประจำใจ It's never too late to start again นะคะ ไม่มีอะไรสายเกินไปที่จะเริ่มต้น หมายเลข 4 ค่ะ นางสาวปุญยิสากอเซม น้องบลีสค่ะ บริษัทคริสตี้เบลและ BN Clinic ส่งเข้าประกวด การมีเป้าหมายที่ชัดเจนคือจุดเริ่มต้นของทุกความสำเร็จ หมายเลข 5 คุณปัทมารตีถือกระบี่มากับพระค่ะ น้องตราตรึง ชมรมสัปเหร่อจังหวัดตราดส่งเข้าประกวดค่ะ ความพยายามไม่เคยทรยศใคร แต่เราชอบทรยศความพยายามนะคะ หมายเลข 6 ค่ะ คุณสิริโสภา ชิริตานนท์ค่ะ น้องพาตี ไม่มีคำว่าทำไม่ได้ ถ้ายังไม่ได้ลงมือทำนะคะ หมายเลข 7 ค่ะ คุณวีรวรรณทวาเรศ น้องเอ็มเจ บ้านปราณศรีรีสอร์ทจังหวัดตราดส่งเข้าประกวดค่ะ เมื่อมีโอกาสใดก็ตามเข้ามาจงอย่าปฏิเสธ ถึงสุดท้ายจะล้มเหลว แต่มันก็คือประสบการณ์ หมายเลข 8 คุณทักษะออนงามเนตร น้องลูกแก้ว ทำในทุกๆวันให้ดีที่สุดค่ะ หมายเลข 9 คุณนันทการเลี้ยวสูง น้องโคนัน คุณลิตเติ้ลเบิร์ดเมคอัพส่งเข้าประกวด อยากทำแล้วได้ลอง ดีกว่า อยากลองแล้วไม่ได้ทำค่ะ หมายเลข 10 คุณวรุธยา ลียาพันกุล น้องลูกพีช อย่าเพิ่งท้อแท้ในสิ่งที่ยังไม่พยายาม และอย่าเพิ่งหมดหวังในสิ่งที่ยังไม่เริ่มต้น หมายเลข 11 คุณชุติการควีวงศ์น้องนาเดีย บ้านดาวพลอยประพัฒน์ส่งเข้าประกวดค่ะ จงเชื่อมั่นและศรัทธาในสิ่งที่ตัวเองรัก จงพร้อมที่จะพัฒนาตัวเอง และเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อสังคม และอย่าอายค่ะว่าเรามาจากที่ไหน สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต จงเชื่อมั่นในตัวเอง และรักในตัวเองให้มากที่สุด หมายเลข 12 คุณชนันทิดา วีรชาพัฒนากุล น้องลูกแบดอย่าเก็บอดีตมาทำร้ายตนเอง แต่จงหัดที่จะเรียนรู้จากมัน หมายเลข 13 คุณคณิการสมบัติพิพัฒนกุล ขนมเปียกปูน บ้านนางละครส่งเข้าประกวดค่ะ จงทำวันนี้ให้ดีที่สุด 4 คุณแก้วกัลยาชื่นอารมณ์ น้องสกาย จงทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพื่อตัวเราเอง คนที่เรารักและคนที่อยู่รอบกายเรา 5 คุณรุ่งระวีศรีโสภาน้องเต้เต้ค่ะ เจ้าสาวบิวตี้สตูดิโอตราดส่งเข้าประกวด ความพยายามอยู่ที่ไหนค่ะและนี่เป็นเพียงรอบเปิดตัวเท่านั้นนะคะ เอาแล้วล่ะค่ะ และตรงนี้นะคะ ขอโอกาส support นางๆเหล่านี้หน่อยได้ไหมคะ support นางหน่อยได้ไหมคะ support นางหน่อยได้ไหมคะสามทีแดไปเลยค่ะ ดอกไม้อยู่ข้างๆค่ะ ขาว 500 บาท 150 คะแนน ดอกทานตะวัน 1,000 บาท 400 คะแนนไปเลยค่ะทานตะวันกันในค่ำคืนนี้หรือเปล่านะคะ การถือช่อทานตะวันในค่ำคืนนี้นั้นจะเป็นของใครสโมสรโรตารี่ท่าเรือตราดนะคะ เพื่อการดำเนินงานอันเป็นประโยชน์แก่พี่น้องชาวตราดทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเราอาจจะเคยได้ยินนะคะ การส่งเสียงนะคะจากต่างประเทศมาศึกษาวัฒนธรรมไทยนะคะ ก็ต้องขอปรบมือให้กับสโมสรโรตารี่ท่าเรือตราดนี่เลยนะคะ นี่แหละค่ะและ เงินรายได้ทั้งหมดนะคะ จะนำเข้าสโมสรโรตารี่เพื่อดำเนินกิจกรรมเพื่อประโยชน์ แก่พี่น้องชาวตราดนะคะ อย่าปล่อยให้เบอร์ไหนมือว่างนะคะ เป็นอันขาดนะคะเชียร์ใครนะคะ ก็ ซื้อดอกไม้ให้ได้เลยนะคะ ค่ะ เอาละค่ะ ยังไม่หมดเวลานะคะ ยังไม่หมดเวลา ใครได้ดอกไม้แล้วก็ ขิงไปเลยจ้า <laughs> ชูให้สง่างามให้ขิงไปเลยจ้านะคะ เอาละสีแดงนะคะ 5 คะแนนค่ะ สีชมพู 20 คะแนนนะคะ สีขาว 150 คะแนนค่ะ และดอกทานตะวัน เรืองรองอร่ามงามตาสีเหลืองนะคะ ขอดอกทานตะวันสักดอกได้ไหมอ่ะ ขอดอกทานตะวันเจอผมเขียวเข้าไปแล้วก็ โอ้โหนี่ เขาเป็นเจ้าหญิงเชอเรกหรือเปล่าวันเนี้ยคนเนี้ยเพื่อรอบต่อไปยังไม่ได้จริงๆค่ะ เพราะว่าดอกไม้ยังหลั่งไหลมาเรื่อยๆเลยนะคะ เราจะขายรอบนี้จนกว่าจะหมดโต๊ะใช่ไหม หมายเลข 4น้องบรีสนะคะ และ หนึ่งค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับสาวงามทั้ง 15 ท่านบนเวทีแห่งนี้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะแล้วค่ะ และสำหรับรอบนี้นะคะเรียนอ๋อ ยังนะคะ ทีมงานบอกว่ารออีกแป๊บหนึ่ง โอเคค่ะ รอไหวไหมคะ สาวงามรอไหวไหม อีกแป๊บหนึ่งนะคะ รอไหวนะคะ อ้าว ยังยิ้มหวานรอกันอยู่รอได้นะจ๊ะ รอ
หมายให้บุคคลที่มีอัตลักษณ์ทางเพศ ได้มีการจดสมรสเท่าเทียม และทั้งนี้น้องพีชก็ขอขอบคุณเวทีแห่งนี้ และเจ้าภาพสโมสรโรตารี่ตราดที่ได้จัดงานนี้ขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่คือ speech ของเธอนะคะ น้องลูกพีชค่ะ หมายเลข 10 นะคะ หมายเลขต่อไปค่ะ หมายเลข 11 ค่ะ น้องนาเดีย ชุติการขวีวงศ์ค่ะ
ค่ะ ดินจันทบุรีนะคะ ก็เปรียบเสมือนดินแดนของจังหวัดตราด จังหวัดตราดนั้นแน่นอนว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าคำขวัญล้วนมีความหมายและมีความโดดเด่น รวมไปถึงมีความน่าสนใจไม่ต่างจากจังหวัด
เออเต้เต้นะคะ speech นี้ถือเป็นบทสุนทรพจน์ได้เลยนะจ๊ะ รุ่งระวีศรีโสภาค่ะ แน่นอนค่ะ รางวัลที่ 6 นะคะ ก็ได้รับสายสะพายประจำตำแหน่งนะคะในการเข้ารอบ 6 คนสุดท้ายเช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนี้ยังมีรางวัลพิเศษนะคะ Popular Vote นะคะ จะได้รับเงินรางวัล 1,500 บาท มงกุฎและสายสะพายค่ะ และรางวัลนางงามพยายามสวยนะ ขอธงชาติหน่อยพลีชีพกลางเวทีกันแล้ว มือกันสักนิดหนึ่งนะคะ จับมือนิดหนึ่ง เออ น้องตราตรึงบอกว่าฉันไม่ได้พยายามฉันสวยตื่นมาก็สวยเลยนะคะ เอาละค่ะและรางวัลนางงามพยายามสวยนะคะ ได้แก่ หมายเลข หมายเลขอะไรคะ อะไรนะ หมายเลขอะไรคะ หมายเลข 5 ค่ะ หมายเลข 5 นะคะ น้องตราตรึงนั่นเองนะคะ โอ้โห ปัทมารตีถือกระบี่มากับพระค่ะ ค่ะและโอกาสนี้นะคะ ดิฉันขอเรียนเชิญค่ะ คุณพัชรพลเพชรรัตน์นะคะ Mr. RBRB เดือนมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี 2025 นะคะ เป็นผู้มอบ สายสะพายและเงินรางวัลนะคะ สายสะพายประจำตำแหน่งนะคะ ค่ะและขอขอบพระคุณนะคะ เงินรางวัล 1,000 บาทนะคะ จากสโมสรโรตารี่ท่าเรือตราดค่ะ โรตารี่ท่าเรือตราดขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยค่ะ ยอดเยี่ยมมาก ๆ นะคะ 13 ค่ะ หมายเลข 13 น้องขนมเปียกปูนนะคะ ไทยค่ะ เป็นผู้มอบรางวัลและสายสะพายค่ะ นะคะดิฉันจะขอ น้องปูนยืนด้านหน้าเลยลูกนะคะ ต่อจากนี้นะคะจะประกาศผู้ที่เข้ารอบ 8 คนนะคะ โดยที่น้องปูนเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นแล้ว แล้วน้องปูนก็เข้าไป 6 คนเรียงลำดับหมายเลขนะคะ ผู้ที่เข้ารอบ 8 คน หมายเลขแรกได้แก่
สี่
หมายเลข 6 ค่ะ หมายเลข 6 นะคะ น้องปาตี หมายเลข 1 น้องเบนซ์นะคะ เอาละค่ะ ที่ต่อไปจะเป็นหมายเลขของใคร หมายเลข 4 ค่ะ
จับมือค่ะจับมือ
เหลืออีก 4 คนนะคะ หมายเลข 3 ค่ะ เธอบอกว่าเธอมากับดวงนะคะ อีก3คนเท่านั้นนะคะ หมายเลข 14 ค่ะ อีก 2 ที่เท่านั้นนะคะสำหรับ 8 คนนะคะ ซึ่งทั้ง 8 คนจะต้องตอบคำถามนะคะ ต่อไป หมายเลข 9 ค่ะ มือสั่นไปหมดแล้ว ตอนนี้หมายเลขสุดท้ายแล้ว หมายเลขอะไรดีคะ หมายเลขอะไรดี หมายเลขอะไรดี เป็นเลขคู่ เป็นเลขคู่ หมายเลข 8 ค่ะ สวยงามนะคะ สมกับความงาม ผู้ที่เข้า Popular Vote ก่อนเป็นคนแรกนะคะ นั่นเองหมายเลข 13 ค่ะ จับซองเลย ทีมขอไมค์ด้วยนะคะ เดี๋ยวพิธีกรจะเป็นคนอ่านคำถามให้ฟังนะคะ สิ่งที่ต้องทำ สิ่งที่ควรทำ และสิ่งที่อยากจะทำ คุณจะทำสิ่งไหนก่อน เพราะเหตุใด พร้อมแล้วเรียนเชิญค่ะ
ค่ะสำหรับสิ่งที่น้องปุณอยากจะทำนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของการครอบครัวค่ะ น้องปุณเกิดมาครอบครัวน้องปุณไม่สมบูรณ์แบบนะคะ น้องปุณขาดพ่อไปตั้งแต่อายุ7 ขวบค่ะ สิ่งแรกที่น้องปุณทำได้คือกลับไปแล้วบอกคุณแม่ว่ารักค่ะ นี่คือสิ่งหนึ่งนะคะ สิ่งที่สองที่น้องปูนอยากจะทำและมันมีเหตุผลภายในใจก็คือ เราอยากจะทำสวยให้ตัวเองค่ะสานฝันให้ตัวเองค่ะ ให้ไปได้ไกลมากที่สุดค่ะทำให้คุณพ่อคุณแม่ภูมิใจ และคนที่บ้านไม่ว่าจะเป็นญาติ
การเกิดเป็นสาวประเภท2ค่ะ รู้ไหมคะว่าคุณพ่อของแก้วต้องการให้แก้วบวชเรียนเป็นเพศชายแท้ๆแต่แก้วพิสูจน์ค่ะใช้เวลามากกว่าหลายปีในการพิสูจน์ตัวเองว่าเปลือกนอกไม่ใช่สิ่งสำคัญเลย สิ่งสำคัญคือหนึ่งสมองสองมือความรู้ความสามารถของเราค่ะ แก้วตั้งใจเรียนจบพยาบาลค่ะ ที่มหาวิทยาลัยมหิดลจนได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งจนเป็นที่ยอมรับของคุณพ่อคุณแม่ แก้วจึงอยากให้น้องๆรุ่นหลังนะคะดำเนินรอยตามแก้วค่ะนำแก้วเป็น passion ในการใช้ชีวิตแก้วเชื่อว่าเปลือกนอกจะสลัดทิ้งไปอย่างแน่นอน มุ่งหน้าสู่อนาคตคือความรู้ความสามารถของเราพิสูจน์ตัวเองต่อสังคมให้เห็นว่าเรามีดีมีคุณค่าในแบบของเราเองที่ไม่เหมือนใครค่ะสุดท้ายนี้ดิฉันอยากฝากไว้ว่า we cannot choose what shape we are born but we can choose what we can do คุณค่าของความเป็นมนุษย์อยู่ที่หัวใจไม่ใช่ที่เปลือกนอกหรือที่เพศขอบพระคุณค่ะ
ค่ะลูกแก้วนะคะทักษะอ่อนงามเน่หมายเลข8ค่ะ ค่ะเรียนเชิญทั้ง8ท่านพักผ่อนหลังเวทีได้เลยนะคะ งามทั้งใจกาย หมายเลข 8 ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับน้องลูกแก้วค่ะ ทักษอรงามเนตรนะคะ สโมสรโรตารี่ท่าเรือตราดให้พวกเรานะคะ และหวังว่าเราจะได้มีงานดีๆ แบบนี้ในทุกๆ ปีนะคะ เราก็จะได้เจอกันนะคะ และได้เห็นทัศนคติอันงดงามนะคะของน้องๆ นะคะ LGBTQ นะคะ ที่แสดงออก และขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะ โอ้โห ทีมงานสุดยอดกันไปเลย ได้พบกันในทุกๆ เวทีเลย สวัสดีค่ะ
ครับ สำหรับค่ำคืนนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เชือดเฉือนกันระหว่างเบอร์ 4 กับเบอร์ 8 นะครับ บอกตรงเลยว่าน้องทั้งสองคนสวยมากเลยนะครับ ค่ำคืนนี้รู้สึกไงครับกับรางวัลที่ได้มาครับผม
ค่ะ หนูก็รู้สึกดีใจมากนะคะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้โอกาส LGBTQ มาแสดงความรู้ความสามารถ รวมถึงสโมสรโรตารี่ท่าเรือตราดด้วยนะคะ ที่เปิดโอกาสให้เพศที่ 3 มาแสดงความรู้ความสามารถและโปรโมทงานของเราค่ะ ฝากติดตามงานในปีหน้าด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะไม่ใช่แค่การประกวดความงามค่ะ แต่เป็นการช่วยประชาสัมพันธ์ธุรกิจของจังหวัดตราดของเราให้เป็นที่รู้จักกับทุกคนทั่วโลกด้วยค่ะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ำคืนนี้สำหรับน้องเบอร์ 4 รู้สึกไงบ้างครับกับผลรางวัลตัดสินครับคืนนี้
สำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 นะคะ อาจจะมีผิดพลาดบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ทำเต็มที่ที่สุดค่ะ แต่ก็ไม่เสียใจเลยค่ะ เดี๋ยวจะเอาความผิดพลาดของตัวเองในวันนี้ค่ะ ไปพัฒนาในเวทีอื่นๆ ค่ะ
ครับ แต่สำหรับผมในฐานะที่เป็นสื่อหมูป่านะฮะ ผมให้เลยนะครับว่าน้องเบอร์ 4 กับเบอร์ 8 อะ ผมให้เสมอกันเลยนะฮะ บอกตรงเลยครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ไม่แพ้กันเลยนะครับ โอเคครับ สู้ๆ ต่อไปนะครับ น้องไม้ คืน 27 ค่ำคืนสุดท้ายงานตุ๊กตาลมบอลลูนตราด มีอะไรจะฝากบอกเพื่อนๆ ชาวตราดและจังหวัดตราดบ้าง
ค่ำคืนนี้ก็ลาไปก่อนนะคะทุกคน โอกาสหน้าไว้พบกับน้องไมค์ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สุดยอด บ๊ายบาย